กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่ได้ไปติดตามไปฝาก FC ก็หลายงวดครับท่านผู้ชม งวดนี้มีโอกาสครับท่านผู้ชมเนาะของยินข่าวว่าน้องพุทโธนี่เพิ่นเดินทางไปทำบุญอยู่วัดปากโดมครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นวัดที่มีปู่พญานาคสิงสถิตอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะอาศัยอยู่วัดปากโดมนะครับ น้องพุทโธเพิ่นไปทำบุญครับ แล้วก็ขากลับมามานอนอยู่บ้านครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่พญานาคนำมาฮอดบ้านครับ ปู่พญานาคนำมาหาอยู่บ้านเนาะครับเนาะเพิ่นว่าปู่นี่เพิ่นจำศีลมาหลายร้อยปีแล้วครับอยู่วัดปากโดมครับเพิ่นมาแต่ฟังลาวครับเพิ่นจะกลับฟังลาวล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ สิออกพรรษาแล้วสิกลับฟังลาวครับ แล้วก็มาเข้าฝันบอกเลขน้องพุทโธ2ตัว3ตัวเด็ดๆครับงวดวันที่16ต่อข้อนี่ครับตุลาคมพศ2566เนาะครับเนาะ สิเป็นตัวไหนครับไปถามน้องพุทโธครับยืนถ่ายอยู่ข้างบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดี
ดีครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่งหลายครับท่านผู้ชม เป็นเด็กน้อยผ่าขาวบริสุทธิ์เนาะครับ FC เนาะ น้องพุทโธเนี่ยก็เคยบอกเลข เขาแน่รุดแน่ครับเอ้าแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ FC เนาะแต่ตัวเลขของน้องพุทโธนี่สำคัญครับท่านผู้ชม งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับ เว้ารายละเอียดสู่ FC ฟังหนะครับน้องพุทโธครับแนวใดครับผม
ครับ ผมไปทำบุญอยู่วัดปากโดนครับ
วัดปากโดมเนาะ
ครับ
โอ้สาธุสาธุครับสั่งเป็นบุญกุศลครับนี่ล่ะ แนวใดครับน้องพุทโธ
ผมไปกราบปู่พญานาคครับ
ครับผม
ครับ ที่นี่ตกแลงมาผมก็ฝันครับ
ครับ
ครับ ผมฝันเห็นปู่พญานาคครับ
โอ้ยเป็นแนวใดล่ะครับน้องพุทโธ
ครับกะ เพิ่นตอนนั้นเพิ่นขึ้นมาจากบกเลยครับ
ครับผม
เพิ่นพันกลายร่างแปลงกายเป็นพญานาคครับ เป็นร่างคนครับ
ย่างขึ้นมาจากน้ำเลย
ครับย่างขึ้นมาเลยครับ
ครับผม
เพิ่นใส่ชุดขาวครับ
ใส่ชุดขาวผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มครับ
ผู้เฒ่าครับ
ครับผม
ผมยาวยาวครับ
ยาวเลย
ครับ
ยาวส่ำใดลากดินบ่
ยาวยาวลากดินเลยครับ
เพียงใดครับเพียงขาเลยบ่
เพียงขาครับ
ครับผมป๊าดโธ่
ที่นี่เพิ่นก็หนวดยาวครับ
ครับผม
ครับ ที่นี่เพิ่นก็ ขึ้นมาหาผมครับ ในความฝันครับ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกผมว่า เพิ่นอยู่ฝั่งลาวครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจำศีลอยู่หม้องนี้ครับ
อืม วัดจำศีลอยู่วัดปากโดมนี่ฝั่งไทยนี่
ครับ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะกลับลาวแล้วครับ เพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นจะกลับไปฝั่งลาวไปจำศีลอยู่หั้นครับ
อ๋อคือสิกลับเร็วล่ะครับน้องพุทโธ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจำศีลมาหลายร้อยปีแล้วครับ
ป๊าดโธ่
ครับ
หลายร้อยปีเลย
ครับ
อืม
ที่นี่ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นจะมาให้เลขผมครับ
มาให้เลขเลย
ครับ
อุ้ยครับผมเอ้าตัวไหนครับน้องพุทโธตัวไหนครับ
เพิ่นจะมาบอกเลขสามตัวกับสองตัวผมครับ
ครับผม
เลขสามตัวก็392ครับ ครับ
392ครับผมสองตัวเหรอครับ
72ครับ
72นะครับโอ้ฝนกะสิตกครับ FC เนาะขอโทษขออภัยหลายๆครับท่านผู้ชม คุณ สงสัยเลขชุดนี่สิดังเข้าแบบลอตเตอรี่แตกล่ะครับ FC เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องพุทโธได้เพิ่นมาแต่ฟังลาวเลยบ่ครับนี่
ครับ
แปลงกายเป็นคนเลย
ครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะกุมารทองไอแดงมาหาบ่มาบอกเลขบ่ครับ
บ่เลยครับ
บ่มาครับท่านผู้ชมเนาะ เลข3ตัว392ว่าซั่นครับกับ75 เอ้ย72บ่
72 ค่ะน้องพุทโธบอก 72
บ่โอ้ 72เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ค่ะ
เนาะครับเนาะเพื่อได้ โชคใหญ่12ล้านหรือ30ล้านครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาติดตามน้อง FC ก็ถามหาหลายครับท่านผู้ชมงวดนี้บ่พลาดครับปู่พญานาคครับ
ครับ
จังได๋เพิ่มอีกครับบาดนี้
ก็ มีแค่นี้ล่ะครับ
มีแค่นี้ โอ้ยครับผม
ครับ เพิ่นก็กลายแปลงกายเป็นพญานาคลงน้ำไปเลยครับ
เลื่อยลงเลยบ่ครับนี่
ครับ
สีใดครับ
สีทองครับ
ปาดถูสีทอง
ตาแดงเลยครับ
ตาแดงจึงครึง
ครับ
โอ้ครับผมเพิ่น
ครับก็เท่านี้ล่ะครับ
เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับตัวเลขนี่
ครับ เพิ่นเว้าออกมาเลยครับ เพิ่นเว้าเสร็จเพิ่นมาเว้าหยังเพิ่นก็แปลงกายพญานาคก็เอื้อนลงน้ำไปเลยครับ
ครับผมโอ้ยสิบ่แม่นฮานอยบ่ล่ะฟังไทย <laughs> เอาบ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเลข3ตัวเด็ดๆกับน้องพุทโธครับท่านผู้ชม อาสาวหนิงพารวยถามไหมครับกับทองมี3ดาวถามหยังบ่าวแหละ
ครับ
บ่มีหยังค่ะ บ่าวแอมถามแล้วค่ะ
โอ้บ่าวทองพูนครับ
ครับผมบ่มีหยังครับผม
ครับผมมีเนาะครับเนาะ
ค่ะ บ่มีหยังค่ะ
ครับผมอ้าวเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราทงสิจดไปแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้อง
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับ น้องนี่ก็เป็นผู้ที่มีจิตสัมผัสผู้หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นไปทำบุญครับ ไปทำบุญปู่พญานาคอยู่ฝั่งลาวครับท่านผู้ชมเนาะนำมาบอกเลขทันทีครับ392 392ครับ แต่อย่าลืมครับเลข9นี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำครับเลข9นี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำครับเอาเป็น362ก็ได้ครับคันถามมักตรงๆก็คือ392ครับเลข2ตัวนี่เป็น7272ครับ งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ